อะไรกันเนี่ย
<laughs> เพิ่งถ่ายมา
<chuckles>
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในแมปที่ชื่อว่า Realistic Ragdoll นะครับ ซึ่งแมปนี้จะคล้ายๆกับ Ragdoll Engine นะครับ ที่เราเคยเล่นไปแล้วแต่ อัพหรือยังก็ไม่รู้
เอ้า นั่นคุณเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
<chuckles> เดี๋ยว คุณทำยังไงตัวใหญ่ขนาดนั้นครับ
ไม่รู้ครับ กดไปมั่วๆ
เอ้า เอาแล้วกัน ดูนะครับท่านผู้ชม ผมลอยได้ ลอยได้ไหม นี่ ลอยแบบไร้แรงโน้มถ่วง ปึ๊บ โอ้ โอ้ ผมสูงกว่าคุณแล้ว โอ้โห ลงมาแล้วครับ ปึ๊บ นี่ อ่า ไปไหนละ คุณหายไปไหนละ คุณหายไปไหน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีหุ่นยนต์ด้วยเหรอ
อืม
อะไรเนี่ย สไปเดอร์แมน นี่เป็นผู้เล่นเหรอครับ
นั่นคือผู้เล่น ดูผมนะ ถ้าผมเท่ไหม
อลังการมาก
ดูนี่นะ
<laughs> คุณ คุณท่าอะไรของคุณ เอือ กระเด็น กระเด็น เอือ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออขอนอนพักก่อนนะ
เดี๋ยว
ขอนอนพักก่อนนะครับ
เอือ <laughs> อะไรกันเนี่ย เออ โอ้ เข้าไปในตัวคุณได้ด้วย
เราสามารถขึ้นสวรรค์ในแมปนี้ได้นะครับ อลังการไหม ดูนี่นะ
โอ้โห ไปเลยเหรอ
<laughs> ไปเลย รอจนกว่าเขาจะกลับมานะครับ
<chuckles> เสียงคนทรมานอะ คุณไปไหนเนี่ย
กุบาตก
<laughs> กระเด็นนะ เออ โอ้โอ้โอ้ลอยลอยลอย ไร้แรงโน้มถ่วง อ้าว มีระเบิดด้วยนะ ยูฮู คุณ คุณเป็นตัวอะไรเนี่ย คุณหลุดเป็นชิ้นๆเลย
ไม่รู้ หลุดกลายเป็นชิ้นๆ
แยกส่วนได้ด้วย ทำไงเนี่ย เอ้า ประกอบก็ได้
ใช่ครับ
คุณเป็น Transformer ผมดอมาสิ เป็นยังไง ทำไม ไหน Gravity สิ เออลอยไปเลย ลาก่อนเพื่อน ผมลอยเป็นลูกโป่งแล้ว โอ้โหเท่จัง โอ้โห
ชิวชิว
มันมาก โอ้ อิสระเสรี คุณไปไหนเนี่ย เดี๋ยวผมไม่เห็นฉากเลย เพิ่มความละเอียดหน่อย เออ จุ๊บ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  นี่ บอลลูน เดี๋ยวผมเห็นคุณแล้ว ผมเห็นคุณแล้ว ไหนอะ
ผมอยู่ข้างล่างไปแล้ว
นั่นเหรอ <laughs> ขึ้นบอลลูนได้ไหม เดี๋ยว ถ้าผมลอย แงะแงะ แงะแงะ ลอยไปไหนแล้วเนี่ย ทำอะไรอ่ะ ไม่ คุณจะรีเซ็ตทำไม ใครเปิดเพลง เราเปลี่ยนตัวละครได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
เปลี่ยนตัวละครได้ด้วยครับ
ให้ผมเปลี่ยนไหม
ยังไม่ต้องเปลี่ยนครับ
เดี๋ยวนะ นั้นคุณเป็นหัวทองเหรอ
เป็นหัวเหล็ก
เอาไป โอ้ยเท่เนี่ย
เป็นหัวเหล็ก เหมือน shader ใน Roblox
อืม ผมเปลี่ยนไหม ผมเปลี่ยนได้ไหม โอ้ หลุดเป็นชิ้นๆอย่างนี้นี่เอง โอ้โห กระจาย กระจายแต่ไม่หลุด อลังการมาก ลองบ้างสิ อู้ โอ้โห เท่ หุ่นเหล็ก Iron Man Iron Giant
ดูข้างบนนะ
อ๋อ คุณก็เป็นหุ่นยนต์เหรอ
เป็นหุ่นยนต์
ซี ทรี พี โอ
<laughs> Star Wars หรือเปล่า
เต้นอะไร เต้นท่าอะไร เออ ผมเปลี่ยนกลับเป็นตัวเดิมยังไงครับ
มีเพื่อนกำลังจะดูดผม
ทำยังไง
มีเพื่อนดูดผม จากข้างบนไปข้างล่าง
ดูวุ่นวายจังเลย
First person นี่คือกล้องอะไร
ถ่ายภาพ
Screenshot นี่นะ เอ้า
อืม
เออ Capture Save What Save ภาพเหรอ
ครับ
นึกว่าอะไรปุ่มนี้
ถ่ายภาพตัวเอง <laughs> หุ่นยนต์เต้น อ๋อผมยิงคุณเหรอ ยิงไปทำอะไรอ่ะ
ยิงเพื่อดูด ต้องกดค้าง
ทำไมคุณกระเด็นอ่ะ
ไม่รู้สิ
ทดลองเล่น มันเครื่องปั่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้
Turn on Turn on เข้าไปไง เข้าไปเลย ทางเข้าอยู่ไหน ผมเข้าไปในนี้แล้วอะ ปั่นยังไง ทำอะไรได้บ้าง คืออะไร เข้าไปทำอะไร เข้าไปกระเด็น เข้าไปโดน เข้าไปโดน
ไปโดนปั่น
โดนปั่นแต่ไม่เละ อืม
คุณอยากเห็นหุ่นยนต์ยักษ์ระดับพระเจ้าไหม
ทำไงครับ
ให้คุณเดินไปทางนี้ หุ่นยนต์ยักษ์ระดับ มีคนยิงระเบิดใส่หุ่นยนต์แต่ยังรอด สมจริงแฮะ รอแป๊บนะครับ
ครับ
เดี๋ยว นี่เลยครับ นี่คือหุ่นยนต์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก เขากำลังจะบินขึ้นไปข้างบน ดูระดับเทพ
โอ้ เออ ไปถึงไหนเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> อืมอลังการเหลือเกิน หุ่นเหล็ก
กันดั้มเหรอ
กันดั้ม
เห็นมันเป็นสีน้ำเงินน้ำเงิน
ออปติมัส <laughs>
ดูท่าเต้นของผม
ท่าอะไร
ท่าโรบอท
<laughs> เนี่ย ออกกำลังกาย แอโรบิก เอ้ย
อืม ท่าตลกไหม
นอนเลย <laughs> อืม
นี่คือกราวิตี้แบบเด้ง ดูนี่นะ
อืม
กราวิตี้แบบเด้ง
เออ
นี่คือกราวิตี้แบบเด้งนะ หุ่นยนต์ล้มท่าตลกไหม หุ่นยนต์ล้มท่าตลกไหม
<laughs>
ดูนี่นะ
สลบแล้วเหรอ
สลบไปแล้ว
ในสมองมีอะไร
เออ เช็คสิ
ว้าย ตกใจ แล้วจะเสียงดังทำไม ลอยไปเลย
เพื่อนจะวางระเบิดใส่เราทำไม ดูนี่นะ
อือหือ
หุ่นยนต์ยักษ์มีปืนด้วย ดูนี่นะ
อือหือ โอ้ย ถ้าคุณยิงใส่ผม ผมจะตายไหม
ดูนี่นะ โดนระเบิดอีกแล้วเนี่ย
อืม
ดูดีนะ ยิงไม่ได้ มีปืนแต่ยิงไม่ได้ คุณอยากเป็นหุ่นยนต์แบบผม โอเค งงไหมว่าทำไมหุ่นยนต์กลายเป็นร่างเล็กได้จากใหญ่เป็นเล็ก
ทำยังไงครับ
ดูตัวผมเลยนะ เอ่อ โดนเด้งอีกแล้ว ลงมาก่อน ดูผมนะ ดูนี่นะ
อือหือ
จากใหญ่ขนาดนี้กลายเป็นตัวเล็กได้ไง ดูนี่นะ เอ่อ เมื่อกี้คุณเห็นอะไรไหม
เป็นอะไรนะครับ
หุ่นยนต์ตัวเล็กแล้ว หายไปเฉยๆเลย
ทำไมหายอ่ะ
ไม่รู้สิ
คุณย่อตัวเหรอ
ย่อตัวครับ
ทำไงอ่ะ
เออจรวด
คุณกอดจรวดได้ด้วยเหรอ อยากไปจรวดบ้างครับ
ผมตาย
ไม่
กลายเป็นอีกแล้ว
จรวดอยู่ไหนผมอยากไปจรวด
อืม เออ
หืม คุณอยู่ไหนอะ
teleport
ใครตามผมมา คุณคือใครตัวดำๆน่ะอยู่ไหนอ้า
<laughs>
อย่าตามผมมา ผมหนีแล้ว เออ หนีหนี อืม ผมไม่เห็นคุณเลยคุณไปไหนเนี่ย
แคนนอน ปืน ปืนใหญ่ โอเค
เออ คืออะไร
อืม
ขึ้นยังไงเนี่ย คุณอยู่ไหนเนี่ย
เออคุกเหรอ อยู่ในคุกเหรอ
ออกไงอ่ะ
อยู่ในคุก คุณอยู่ในคุก
ง่า
ไม่ได้แล้ว แบ็คดอร์ คุณบินได้
เย่
ดูนี่นะ
ครับ
คุณบินได้
อย่างกับลูกโป่ง
<laughs>
จะลอยไปไหน
ทำไมหมุนตัว
ก็ไม่มีแรงโน้มถ่วงเลย ไปเรื่อยๆ ไปไหนก็ไม่รู้ อ่าฮะ
ทำไมหมุน What?
<laughs>
คุณตา
มา
อืม คุณว่าเห็นอะไรหลอนไหม ให้คุณมา ให้คุณกระโดดลงมาข้างล่างนี้เลยครับ คุณเจอตรงตรงนี้ด้วย หลอนไหม
หลอนครับ
ให้คุณดูนี่นะอืมอืม
อืม
ให้คุณ คุณเตรียมตัวพร้อมยังที่จะดูสิ่งที่หลอนที่สุด
ลอง ผมจะตั้งใจดู
มันจะยิ่ง
จะหลอนไหมเนี่ย อ้า <laughs> อุ๊ฟ มาจากไหนเนี่ย คุณแต่งตัวละครเองได้ด้วยเหรอครับ
วัด
คุณทำอุ๊ฟตัวดำทำเองเหรอครับ
ไม่ได้แต่งอวตารครับ มันแต่งในแมปได้อยู่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อืม ก็สบายอยู่นะ
<chuckles> อยากโดนยิง ยิงปืนใหญ่อะ ยิงปืนใหญ่ตรงไหนอะ
โอเค งงไหมว่าทำไม นี่คือคนที่กระโดดที่สูงที่สุดในเกม Roblox
อือหือ
โอเค ตอนนี้เขาจะชนทุก
หืม
<coughs> อะไรกันเนี่ย
<chuckles>
นี่คืออะไรกัน
อืม แยกชิ้น
โอ้ my god
อืม
อะไรกันเนี่ย นี่คือ หรือว่านี่คือระบบสุริยะของจักรวาล Roblox ตรงหัวคุณคือดวงอาทิตย์
อืม
มีดาวเยอะมาก เออ ถ้าเป็น first person นะ ตอนที่ร่วง
อือหือ โหเวียนหัว
<laughs> first person คือเวียนหัว
อือหือ
โอเค อยู่นี่นะ
ครับ
เวียนหัวไหม
เวียนหัวแล้วโอ้โห
หมุนแบบนี้เวียนหัวไหม
เวียนครับโอ้ย
เครื่องบินกำลังตก
ไปด้วย
อืม
อืม
เป็น วี อาร์
อืม
<laughs>
ครับ
อยู่นี่นะ โอเค ดูแบบ first person คุณจะขยายร่างเป็นตัวละครที่สูงที่สุดใน Roblox นี่ โอเค ให้คุณดูนี่นะ กระโดดแบบ first person อืม แบบตื่นเต้นไหมครับ
ครับ
เออ
ว้า ลงมาจากไหนครับเนี่ย สูงมากเลยเหรอ
สูงมากเลย
โอ้โหว้ายหวาดเสียว เอามีเพลงให้เราฟังด้วยเหรอ
มีเพลงด้วย
โหโหมัน
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
<laughs> เพลงกำลัง